เอาไหมเอาไหมปลาอหยังก่อนครับ
ปัดเครื่อง
โอ้ปลาเครื่องปลาเครื่องครับ กดข้างกดข้าง
โอ้ตายตาย
<laughs> หกกิโลว่าท่านครับ
อ๋อ
อ้าตัว
กินเม็ดบ่เสีย
เงียบเงียบปูดิ
จักเดียว
มันกินเงี้ยหยังเกาะ
อันนั้นเขาบ่บอกถึงเงี้ยนั่น
โอ้มันเป็นความลับ
เรื่องเงี้ยเขาบ่บอกดิ
ความลับเด้ครับ
แม่น
ท่านผู้ชมครับ
ใส่ไปใส่
โอ้กินปลาสอย กินปลาสอยเด้อครับ
ใส่ตัวเดียวว่างนี่
อ่านเขาสิเอาปลาสอยไปใส่ได้บาทเนี่ย
อ๋อกินปลาสอยครับผม หกกิโลพะนะเพิ่นว่า
หกกิโลตัวนี้
เสียบบางเศร้าดินะ
บ่
ปลาใส่เตี้ยนกันเหี้ยบางเศร้านี่
เก็บเก็บซ้ำคน
มึงเกียกเขาใกล้กูบ่อ่าม
โทษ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 
มาบอกว่าผู้ใดสิเอามา
ไปกะเอามุงลงนี่ดีน่ะ
มาเลย
ปลาซี่นะครับท่านผู้ชม
เอามุงลงนี่ดี
ปลาซี่ครับกินกินกินเงี้ยปลาสอยครับมันว่า
อ่า แม่น้ำโขงก็เอิ้นปลากดคัง
ครับ
แต่นี่ว่าเขาเอิ้นปลาครึ่ง
หางแดงๆครับ
โอ้ยเสียเปลี่ยนเบ็ดมามันบ่กินปลาหน่อยจักเที่ยถ้า
เอาบ่น่ะเอามุงลงนี่ดี
การมันคือตูน
เสียปลาจอกก็บ่กินปลาหนูก็บ่กิน
นี่ครับผู้ นี่ครับผู้บนใดนะครับเนี่ย
ว่ามันมีปากไงบ่เสียนนี่
หมันนะครับ ได้สู้มือนะครับผม
มามาเอามาเอาว่าสันผู้ใดสิเอา ปลาปากคือหยัง ปลาปาก
กินเบ็ดอันนั้นนี่แม่เงี้ยบอกหอยมันมันอัน
เนี่ย
เอามันก็กินเงี้ยหอย
เอามันครัวออกนี่นะ
อ๋อเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาไอ้ข้างในมัน
เออ เออมันเมาเดี๋ยวแต่ฝามันก็บั่นนวลมันไง
โอ้ โอ้ปลาปากก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวใส่สูบรถ
ป๊าดเต็ม
ลวกใส่หอยเสลีได้ปะ
บัว
ส่วน
ใบนอดเมียปะปากเลย
อ๋อ เนียน
โอ้
ลงไปเฮีย